คุณผู้ชมคะสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นที่เป็นช่องโหว่ในเรื่องมาตรการควบคุมดูแลกักตัวเพื่อที่จะรับมือกับเชื้อโควิด -19 ที่กำลังเกิดขึ้นในไทยและเป็นคำถามที่จริงถ้าดูสถานการณ์ของหลายๆประเทศในโลกก็มีกรณีคล้ายๆกันนะคะและต้องพยายามหาทางออกเพื่อกระชับมาตรการหลังจากนั้นด้วยมีกรณีใดที่เกิดขึ้นแล้วบ้างช่วงนี้คุณชลันทรโยธาสมุทรมีข้อมูลมาเล่าให้ฟังค่ะอย่างที่ออสเตรเลียเนี่ยก็มีเรื่องของมาตรการที่เป็นช่องโหว่อย่างมากเลยใช่ไหมคะในการกักกันตัวนะคะ
ใช่ค่ะทำให้ออสเตรเลียเนี่ยกลับมาสถานการณ์การระบาดในออสเตรเลียกลับมาค่อนข้างน่าเป็นห่วงอีกครั้งนะคะ วันนี้มีการรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อล่าสุดภายในวันเดียวเนี่ยมีผู้ติดเชื้อสูงถึง 238 คนนะคุณณฐาคุณผู้ชม นับเป็นการเพิ่มขึ้นของตัวเลข 3 หลักเนี่ยต่อเนื่องมาเป็นเวลา 10 วัน ก็ทำให้ทางการออสเตรเลีย โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการระบาดของรัฐวิกตอเรีย เป็นห่วงต่อสถานการณ์นี้อย่างมากนะคะ แล้วก็ ทางที่ออสเตรเลียทางรัฐเมลเบิร์นเนี่ยก็แล้วก็เมืองใกล้เคียงกลับสู่มาตรการล็อกดาวน์ปิดเมืองอีกครั้ง อนุญาตให้เฉพาะคนออกไปใช้ซื้อของออกไปทำธุระสำคัญเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีการปิดพรมแดนระหว่างรัฐวิกตอเรียแล้วก็นิวเซาท์เวลส์ค่ะ
อย่างที่วิกตอเรียนี่ตอนหลังถูกจับตามองอย่างมากนะคะเพราะว่าอยู่ๆจำนวนคนติดเชื้อเนี่ยพุ่งขึ้นในช่วงระลอกที่2เนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรคะ
สาเหตุที่เกิดขึ้นมีหลายปัจจัยนะคะเรื่องการระบาดในชุมชนต่างๆ แต่ว่าสาเหตุหลักที่สื่อหลายสำนักคนจับตาก็คือการระบาดที่มีความผิดพลาดมาจากระบบการกักตัวแล้วก็ช่องโหว่ในมาตรการกักตัวนะคะ เนื่องจาก คนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศเนี่ยในรัฐอื่นจะใช้กลุ่มที่เจ้าหน้าที่ที่มาดูแลผู้กักตัวก็คือเป็นตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุข ขณะที่รัฐวิกตอเรียเนี่ยใช้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของภาคเอกชน เข้ามาดูแลโรงแรมที่ทำหน้าที่กักตัวของผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็ในเดือนพฤษภาคมมิถุนายนเนี่ยมีรายงานว่าเกิดการระบาดของโควิด -19 ภายใน 2 โรงแรมหลักที่มีการกักตัวในรัฐวิกตอเรียนะคะ พบผู้ติดเชื้ออย่างน้อย 51 คน แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้านสื่อมวลชนก็มีการประเมินว่าความผิดพลาดดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร มีการพูดถึงการที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่มาดูแลไม่ได้รับการอบรมมาตรการการป้องกันโควิด -19 อย่างเพียงพอ อีกทั้งอุปกรณ์ป้องกันตัวก็ไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็ไม่มีประสบการณ์ในการรับมือกับสถานการณ์การระบาด รวมทั้งมีการละเมิดมาตรการกักตัว ไม่ว่าจะเป็นการปฏิสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ผู้เข้ารับการกักตัว แล้วก็เจ้าหน้าที่ของโรงแรมค่ะ
ค่ะแล้วก็มีรายงานด้วยนะคะว่าทหารสหรัฐทหารญี่ปุ่นเนี่ยติดโควิด -19 เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ สถานการณ์อีก 2 ที่ ซึ่งอาจจะยังไม่ได้มีการละเมิดการกักตัวที่ชัดเจน แต่ว่าเกิดการระบาดเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ในฐานทัพสหรัฐทั้งใน ญี่ปุ่นแล้วก็ในเกาหลีใต้นะคะในญี่ปุ่นเป็นฐานทัพที่โอกินาวาพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ขณะนี้เป็นทหารสหรัฐเนี่ยมากกว่า 90 คนนะคะโดยที่ฐานทัพโอกินาวามีกองกำลังทหารสหรัฐทั้งหมด 50,000 คน ทางด้านนาวิกโยธินสหรัฐเนี่ยออกแถลงการว่าทางฐานทัพสหรัฐเตรียมเดินหน้ามาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มข้นแล้วก็ออกมาตรการไม่อนุญาตให้ทางการเจ้าหน้าที่สหรัฐเนี่ยเดินทางออกนอกฐานทัพของสหรัฐนะคะ ขณะที่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทางการโอกินาวา ออกมาระบุว่าได้รับรายงานจากกองทัพสหรัฐในเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อแต่ขณะเดียวกันก็แสดงความไม่พอใจว่าทางโอกินาวาเองเนี่ยต้องเรียกร้องไปทางกองทัพสหรัฐหลายครั้งเพื่อที่ให้เปิดเผยจำนวนผู้ติดเชื้อที่แท้จริงนะคะแล้วก็ญี่ปุ่นนำโดยรัฐมนตรีกลาโหมญี่ปุ่นนะคะออกมาแสดงความไม่พอใจถึงมาตรการในการควบคุมการระบาดโควิด -19 ในฐานทัพสหรัฐแล้วก็เตรียมบังคับใช้มาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นเพื่อควบคุมการระบาดค่ะ
情報を公開をするのか、これはさまざまな観点から考えなければいけないことですが、情報を全部出せば感染症拡大の防止につながるかといえば別にそんなことではないわけで、どこかが責任を持って、この感染症の拡大防止がきちんと行われている、あるいは行われていることを確認する、そういう必要があると思っております。
พอมีรายงานว่ามีทหารบริเวณฐานทัพติดเชื้อเนี่ยก็สร้างความตกใจให้กับคนในชุมชนอย่างมากนะคะ
ค่ะ
และการบริหารความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับคนในชุมชนนี่ก็สำคัญอย่างมากในช่วงเวลานี้
ค่ะ
นอกจากกรณีของทหารสหรัฐในญี่ปุ่นที่เกาหลีใต้ก็มีปัญหาคล้ายๆกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ที่เกาหลีใต้คือแม้ทหารสหรัฐที่เดินทางเข้าทั้งญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เนี่ยจะต้องผ่านมาตรการตรวจคัดกรองโควิดที่เข้มข้นนะคะแต่ว่าที่เกาหลีใต้เองก็พบว่าทหารสหรัฐอย่างน้อย 34 คนตรวจพบโควิด -19 หลังเดินทางถึงเกาหลีใต้นะคะแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าการตรวจพบเจ้าหน้าที่สหรัฐเนี่ยทหารสหรัฐติดเชื้อโควิด -19 จำนวนมากแน่นอนว่าย่อมมีผลกระทบต่อการซ้อม ทางการทหารระหว่างสองประเทศระหว่างเกาหลีใต้แล้วก็สหรัฐนะคะซึ่ง สื่อเกาหลีใต้ระบุว่ามีแนวโน้มสูงที่ปีนี้การซ้อมรบร่วมระหว่างสองชาติอาจจะต้องเลื่อนออกไปนะคะด้านภาคประชาสังคมที่เมืองปูซานออกมาประท้วงแสดงความไม่พอใจกรณี ทหารสหรัฐเนี่ยออกมาร่วมฉลองวันชาติวันที่ 4 กรกฎาคม ออกมาโดยที่ไม่มีมาตรการป้องกันนะคะไม่สวมหน้ากากอนามัยจุดพลุแล้วก็ ดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ขับขี่แล้วก็สร้างความวุ่นวายในพื้นที่ภายหลังเองเนี่ยกองทัพสหรัฐออกมาแถลงขอโทษต่อพฤติกรรมดังกล่าวนะคะแล้วก็อย่างไรก็ดีเนี่ยคนในพื้นที่ก็ยังเป็นห่วงว่าหากมีการซ้อมรบหรือว่ามีกิจกรรมระหว่างทหารสหรัฐกับเกาหลีใต้ก็เป็นไปได้ที่จะเกิดการแพร่เชื้อระหว่างกันแล้วก็เป็นห่วงว่าจะเกิดการติดเชื้อขึ้นอีกระลอกในเกาหลีใต้ค่ะ
โอเคขอบคุณคุณชลันทรมากค่ะสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับการละเมิดมาตรการกักกันตัวนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ